สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียม ออกปฏิบัติงานผสมเทียมโคในพื้นที่ ผสมพันธุ์ลีมูซีน จำนวนหนึ่งตัว และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลปรับปรุงพันธุ์โค ให้กับราษฎรจำนวนหนึ่งราย คือนายกล้วย ทองเมือง บ้านเลขที่ 227 หมู่ที่ 6 บ้านเจาะวา ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส ผลการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ บ้านเลขที่ 227 หมู่ที่ 6 บ้านเจาะวา ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส นอกจากนี้ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 45 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมออกให้บริการแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโค คือผสมเทียมโคสายพันธุ์ตาก จำนวนหนึ่งตัวของนางยินดี ทองเย็น และผสมเทียมโคสายพันธุ์ชาโรเล่ และฉีดวัคซีนบำรุงโคหนึ่งตัว เพื่อเสริมสร้างให้โคเกิดความแข็งแรงของนางวันมณี ชัยหิม ณ ตำบลควนโดน อำเภอควนโดน และตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน จบข่าว อานีลา เจ๊แฮ อ่าน